เจอแล้วค่ะ
นี่เหรอคะ
ไม่ใช่
หน้า43ครับ น้ำมัน 53แล้ว
ไม่ มีสี่กับสาม
น้องมันลักษณะเฉยเลย ครูคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครูคะหน้านี้ใช่ไหมคะ
ข้างบนที่เขียนว่า นิทานเห็นไหม
นี่ใช่ไหมคะ
หม้อดินใบร้าว ดูหน้านั้นแหละครับ ระหว่างดูหน้านั้นดูที่หน้าจอด้วยประกอบไปด้วย นะเดี๋ยวใครเข้ามาที่หลังแล้วเนี่ยครูจะไม่สามารถรับเข้าห้องได้แล้วนะครูเปลี่ยนหน้าจอนะครับ
สวัสดีค่ะ หน้าหนู หน้าหนูหาไม่เจอเลย
คุณครูคะหน้าไหนคะ
43
43
มี
จ้าขอบคุณค่ะ
สี่กับสาม
43 43
เรียบร้อยนะ
มีไหม
ค่ะ
43
43
ไม่ต้องพูดแล้ว
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตรงนิทานนะครับทีนี้สรุปของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับทุกคนปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยิน ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะครับ ทีนี้สรุปของสัปดาห์ที่แล้วนะครับทุกคนนะครับมีลักษณะที่ดี นะครับลักษณะที่ควรแก้ไขแล้วก็ลักษณะที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เราชื่นชอบและเกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะครับเพราะทำให้รู้สึกว่าตนเองนั้นมีคุณค่านะเราจึงควรรักษา และสร้างเสริมลักษณะที่ดีให้คงอยู่กับเราตลอดไป นะครับ ทีนี้กิจกรรมวันนี้เนาะ เราจะมาเล่านิทานนะครับครูจะมาเล่านิทานในหนังสือนี่แหละ ครูไปทำภาพประกอบมาให้แล้ว นะครับ เดี๋ยวหน้าประมาณหน้า44หน้า44นะครับจะมีกิจกรรมให้ทำพร้อมกัน นะ ทีนี้ก่อนที่จะไปนิทานเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปตั้งแต่หน้า
อ่านนิทานแล้ววิเคราะห์คำตอบนะครับ พร้อมนะทุกคนปิดไมค์นะครับ พร้อมนะ เดี๋ยวถ้าใครเข้ามาที่หลังนี่ครูไม่สามารถรับกล้องได้แล้วนะ เริ่มเลยครับนิทาน หม้อดินใบร้าว โอเคครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่ง หาบหม้อดิน ใบใหญ่บนบ่าของเขา นะครับหม้อใบหนึ่งสวยสมบูรณ์ไม่มีที่ติ แต่ หม้ออีกใบหนึ่งกลับมีรอยร้าว ทุกครั้งที่ชาย หาบน้ำกลับถึงบ้าน หม้อใบสวย ก็สามารถบรรจุน้ำไว้เต็มเปี่ยม นะครับ ในขณะที่ น้ำในหม้อดินใบร้าว เหลือน้ำเพียงแค่ครึ่งเดียว นะ หม้อดินใบสวยรู้สึกภาคภูมิใจที่ตนเอง ทำหน้าที่ ได้สมบูรณ์ส่วนหม้อดินใบร้าว อดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความไม่สมประกอบของตนเอง และรู้สึกผิดที่ทำให้ คนหาบน้ำต้องเหนื่อย วันหนึ่ง ขณะที่คนหาบน้ำก้มตักน้ำที่ริมธาร หม้อดินใบร้าวจึงกล่าว คำขอโทษแล้วบอกว่ารู้สึกละอาย คนหาบน้ำจึงรู้สึกสงสัย จึงถามว่า รู้สึกละอายเรื่องอะไรหม้อดินใบร้าวจึงบอกว่า ตลอดที่ผ่านมา ฉันทำให้ท่านทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะรอยร้าวบนตัวของฉัน ทำให้น้ำรั่วไหลตลอดทาง นี่แหละทำให้ฉันรู้สึกผิด นะครับ เมื่อคนหาบน้ำได้ฟังคำเช่นนั้นก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไรเลยเพียงแต่ให้หม้อดินใบร้าวคอยสังเกต ทางเดิน ในขากลับ นะครับเมื่อพวกเขาเดินย้อนกลับ หม้อดินใบร้าวก็สังเกต เห็นดอกไม้ ป่ามากมายขึ้นอยู่ริมทางของตนเอง นะเห็นไหมครับดอกไม้ป่าในหน้าจอนะ แต่เมื่อมาถึงปลายทาง มันก็รู้สึก ซึมเศร้าอยู่ เพราะ น้ำในหม้อก็ยังคงรั่วไหล มันจึงกล่าวขอโทษคนหาบอีกครั้ง ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ นะ
คุณครูคะเล่มไหนคะ
แต่ชายคนนั้นกลับกล่าวว่า
43
เธอไม่ได้สังเกตหรือว่าทำไม ดอกไม้ป่าเหล่านั้น จึงได้งอกงามเฉพาะฝั่งที่ฉันแบกเธอเท่านั้น ทำไม มันถึงไม่ขึ้นอีกฟากฝั่งหนึ่งด้วยล่ะ นั่นเป็นเพราะฉันเห็นแล้วว่ามีน้ำรั่วไหลออกจากตัวเธอ ฉันจึงใช้ประโยชน์ของเธอทุกๆวัน
คุณครูคะเล่มไหนคะ
ขณะที่เราเดินกลับบ้าน ฉันจึงได้อาศัยน้ำที่รั่วไหลจากตัวเธอ ช่วยรดน้ำดอกไม้ป่า เมื่อดอกไม้งดงามฉันก็ได้เก็บดอกไม้สวยๆ ไปปักแจกัน หากไม่มีเธอแล้วก็เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นดอกไม้สวยๆงามๆมาประดับบ้านอย่างแน่นอน นะ
คุณครูคะเล่มไหนคะ
ตั้งนานเธอไม่รู้อีกเหรอเล่มไหน เปิดหน้า 43 โลกสุขศึกษา
เล่มนี้ไง
เล่มสีเหลืองๆอ่ะลูก นิทานมันจบไปแล้วนะ ต่อไปทุกคน เปิดไปหน้า 44 พร้อมๆกันหน้า 44เธอจะเห็นกิจกรรมทีนี้เราจะมาทำกิจกรรมพร้อมๆกัน นะครับคงจะใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะมันต้องเขียนเยอะนะครับ ทีนี้ทุกคนดูข้อที่ 1ลักษณะที่ดีและลักษณะที่ควรแก้ไข ของหม้อดินใบร้าวคืออะไร ลักษณะที่ดี คืออะไรครับ ลักษณะที่ดีของหม้อดินใบร้าว สังเกตที่รูปภาพครับ
คือช่วยรดน้ำดอกไม้ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะนะครับถูกต้องเลยน้ำที่รั่วจากหม้อ สามารถ
ต้องเขียน
น้ำที่รั่วจากหม้อสามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้นะ
ต้องเขียน
นี่คือลักษณะที่ดีของ หม้อที่ทำไมรั่ว
ต้องเขียนไหมคะ
อ้าวเขียนสิครับ บรรทัดแรกเลยไม่ต้องเขียนตัวโตนะไม่ต้องเขียนตัวโต
เขียนตามเลยใช่ไหมคะ
ลอลิง
ลักษณะที่ดีคือ
นี่คะ
น้ำที่รั่วจากหม้อ
เขียนตามนี้เลยใช่ไหมคะ
สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้นั่นคือข้อดีของ
เขียนตาม
หม้อที่ร้าว
เขียนตามนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ขยะ
ทีนี้ส่วนลักษณะที่ควรแก้ไขของเขาคืออะไรอ่ะ ทุกคนรู้ไหม ส่วนที่ควรแก้ไขคือ
ติดลบ
มันทำให้
รอยรั่ว
ปริมาณน้ำในหม้อดินมันเหลือน้อยนะครับ นี่คือส่วนที่แก้ไขของเขานะสำหรับหม้อที่ร้าว ข้อที่หนึ่งก็เขียนอยู่แค่นี้พอนะครับไม่ต้องเขียนเยอะเนาะ ค้างหน้าจอไว้สัก2 นาที
ค่ะ สัญชาตินี้ใช่ไหมคะ
จะออก ต่อที่ กระต่าย ไม่ไหวไม่ทันเยอะขนาด อย่างเงี้ยเขาพูด
อ๋อฟ้าปิดไมค์ใช่ไหม
เขียนแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเอาแค่ตัวสีแดงๆครับ ลักษณะที่ดีคือกับลักษณะที่ควรแก้ไข
เขียนเฉพาะตัวที่สีแดงใช่ไหมคะ
ค่ะ นะแถวละบรรทัดนะเขียนให้พอ
ทอทหารสระอาตัวละอาไม้มือ หางหี ไม้โทตอเตอ ไม้โท
เรียบร้อยยังครับ
ยังค่ะ ยังค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
ยังค่ะ ยอยักษ์ อ่า เสร็จแล้วค่ะ
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะอนุญาตค่ะ ไปข้อ2ได้ยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยทำต่อเนาะ เดี๋ยวเราไปข้อ2ก่อนนะครับ ทุกคนดูข้อ2ครับดูข้อ2ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำย้อนหลังแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ดูข้อ2ดูข้อ2ทุกคนดูข้อ2ครับ ลักษณะที่ดี และลักษณะที่ควรแก้ไขของหม้อดินใบสวยคืออะไร ลักษณะที่ดีของเขาคืออะไร ของหม้อดินใบที่มันไม่แตกนะครับ
ต้องเขียนไหมคะใช้งานได้ค่ะ
ทำให้มันมีปริมาณน้ำในหม้อดินทำไมครับเต็ม นะ ทำให้มีปริมาณในหม้อ เต็มนะครับนี่คือข้อดีของเขานะ
ไม่เต็มเร็ว
ได้เต็มเร็ว
ใช่เต็มเร็ว ข้อที่ควรแก้ไขของเขาคืออะไรครับ สังเกตไหมเวลาที่ ชายแก่แบกน้ำมาฝั่งที่แตกทำให้มี ดอกไม้งอกมาสวยอีกฝั่งหนึ่งไม่มีดอกไม้เลย สิ่งที่ควรแก้ไขคือ
ต้องได้แตกค่ะ
<laughs> ก็คือไม่สามารถช่วยทำให้ต้นไม้ข้างทางเจริญเติบโตได้ดี เนาะเพราะน้ำเขาไม่หยดออกมาเลยใช่ไหมครับก็เลยไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงดอกไม้ที่อยู่ข้างทางได้ นะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
3 นาทีครับลอกลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อข้อ3เดี๋ยวเราค่อยกลับย้อนมาดูนะ
ต้องเขียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาเขียนให้ได้มากที่สุดก่อน
เขียนทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่สีแดงๆนะครับตัวสีแดงเลยมองเห็นนะ
คะ เขียนทั้ง คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ครับรอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งสัก1 นาทีนะครับให้เพื่อนๆเขียนให้ได้มากที่สุดก่อน เดี๋ยวเราย้ายไปข้อ3
เสร็จแล้วค่ะ
ครับรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ดูข้อต่อไปก่อน
คะหนูยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะ
ค่ะ
ดูข้อ3ก่อนนะครับข้อ3ดูที่ภาพดูที่หน้าจอครับ นักเรียนคิดว่า หม้อดินใบสวยมีคุณค่ามากกว่าหม้อดินใบร้าวหรือไม่
หม้อดินใบร้าวดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้เติบโตสวยงามได้ค่ะ
เนาะ ตอบว่าไม่นะครับ เหตุผล เพราะ หม้อทั้งสองใบ ต่างก็มีลักษณะที่ดีของตนเองใช่ไหม
เขียนตามแล้วทุกข้อเลยใช่ไหมคะ
เขียนตามครูเลยลูกนะเหตุผลเหมือนครูเลยก็ได้ หรือใครมีเหตุผลนอกเหนือจากครูก็ได้ นะ หม้อทั้งสองใบต่างก็มีข้อดีของตนเองนะครับหม้อดินใบสวยก็สามารถทำไมครับ รับน้ำใส่น้ำได้เต็มที่นะครับ ส่วนหม้อดินใบร้าวก็ทำไมครับ ก็มีน้ำใจแบ่งน้ำให้กับดอกไม้ให้ดอกไม้มันทำไมเจริญเติบโตสวยงามนะ ต่างคนต่างก็มีข้อดีของตนเองอยู่แล้ว นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปข้อที่4นะครับ คนที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยว กลับมาย้อนดูทีหลังนะครับ ข้อที่4สังเกตที่หน้าจอลูกสังเกตที่หน้าจอ นักเรียนได้ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้อย่างไร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
เกิดมีอะไร
ข้อคิดนี้ให้ครูคิดให้หรือเธอจะคิดเอง
ของ เลยนอโรงพยาบาลเรา
หนูทำไม่ได้ค่ะแค่หนูวิ่งนิดเดียวหนูก็เหนื่อยแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าคิดให้ ตามครูเลยก็ได้ ทุกคน มีลักษณะที่ดีและลักษณะที่ควรแก้ไข นะ
เดี๋ยวแค่เนี่ย โอเคเก่งมากไหนทำตั้งแต่หน้าไหน
เราควรภาคภูมิใจในลักษณะที่ดีนะครับและควรปรับปรุงลักษณะที่ควรแก้ไข ให้ดีขึ้น
เก่ง
นะ เอาแค่นี้พอ
เขียน ตามใช่ไหมคะ
ครับตามสีแดงเลยนะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วก็
ตาม
อนุญาตให้พักผ่อนได้นะครับเดี๋ยวครูก็จะทำคลิปลง ไปในห้องเพื่อดูย้อนหลังนะ
ของหนูดูย้อนหลังนะคะ
ครูจะค้างที่หน้าจอนี้ไว้ อะไรนะคะ
ของหนูดูย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
หนูดูย้อนหลังด้วยค่ะ
ของหนูด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็พยายามเขียนให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับเขียนให้ได้มากที่สุดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลัง เดี๋ยวครูจะค้างหน้าจอนี้ไว้ นะครับ
ข้อสองสุดท้ายทำไหมคะ
ข้อสองสุดท้ายต้องทำไหมคะ
ไม่ต้องทำค่ะไม่ต้องทำว่างไว้ค่ะ เราจะไม่มีงานภาระเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ต้องทำแปด แต่ แล้วทำไมเหลือสองคน
ก็มาตรงนี้
ให้ลงในตอนแรก
ครูคะข้อข้างล่างต้องทำไหมคะ
ไม่ต้องทำค่ะเอาแค่ข้อ4นี้พอนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเยอะนะ
ค่ะ
ไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไป
ใครเขียนเสร็จแล้วก็พักผ่อนได้นะครับออกจากห้องได้พักผ่อนได้
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะส่งคลิปย้อนหลังไปให้ค่ะ
ข้อสองหนูยังไม่เสร็จ
แจ้ง
ข้อสองใช่ไหม ครูคะ
ครับ
หนูวางได้ยังคะ
อะไรนะครับ
หนูวางได้ยังคะ
ได้ครับเดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้นะครับ
ให้ครูออกก่อน
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีคุณครู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ